สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพัชรพร จิตพิมายนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องการเกิดข้างขึ้นข้างแรมค่ะ สาเหตุการเกิดข้างขึ้นข้างแรมนะคะ เกิดจากดวงจันทร์นั้นไม่มีแสงในตัวเองเลยนะคะ และได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ ซึ่งถ้ามองจากบนโลกนะคะ จะมองเห็นว่ารูปร่างของดวงจันทร์นั้นเปลี่ยนไปค่ะ เป็นครึ่งเสี้ยวนะคะ ข้างขึ้นนั้นจะเกิดขึ้นระหว่างคืนเดือนมืดจนถึงคืนวันเพ็ญค่ะ โดยจะใช้ด้านสว่างของดวงจันทร์นะคะ เป็นตัวกำหนดค่ะ ส่วนข้างแรมนะคะจะเกิด ระหว่างคืนวันเพ็ญจนถึงคืนเดือนมืดอีกครั้งค่ะ โดยใช้ด้านมืดของดวงจันทร์นะคะ เป็นตัวกำหนดค่ะ ส่วนข้างแรมนะคะจะเกิด ระหว่างคืนวันเพ็ญจนถึงคืนเดือนมืดอีกครั้งค่ะ โดยใช้ด้านมืดของดวงจันทร์นะคะ เป็นตัวกำหนดค่ะ ส่วนคืนเดือนมืดนะคะ ดวงจันทร์นะคะจะอยู่ระหว่างโลก และดวงอาทิตย์ค่ะ หรือดวงจันทร์นะคะจะอยู่หน้าดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ โดยใน คืนเดือนมืดนั้นนะคะ กลางวันและกลางคืนจะไม่มองเห็นดวงจันทร์เลยค่ะ และในคืนเดือนเพ็ญนะคะ ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์นะคะ จะอยู่ตรงข้ามกันค่ะ โดยแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ จะตั้งฉากกับดวงจันทร์พอดีค่ะ และในคนที่อยู่ในด้านกลางวันนะคะ จะ ไม่สามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้เลยค่ะ ส่วนคนที่อยู่ในด้านกลางคืนนะคะ จะสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้นานที่สุดเลยค่ะ ตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเช้าเลยค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ